สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมากล่อมนอนนะ เดี๋ยวมาอ่านเรื่องมัทนาพาธาให้ฟัง เริ่มเลยนะ จอมเทพสุเทพ เป็นเทพผู้ใหญ่บนสวงสวรรค์ เป็นทุกข์อยู่ด้วยความลุ่มหลงเทพธิดามัทนา แม้จิตรรสผู้สารถีคู่บารมี จะนำรูปของเทพเทวีผู้เลอโฉม หลายต่อหลายองค์มาถวายให้เลือกชม สุเทพก็มิสนใจใยดี จิตรรสจึงนำมายาวินวิทยาธรมาเฝ้า สุเทพให้มายาวินใช้มนตราเรียกนางมัทนามาหา เมื่อมาแล้วนางมัทนาก็เหม่อลอย มิมีสติสมบูรณ์ เพราะตกอยู่ในฤทธิ์มนตรา สุเทพมิต้องการได้นางด้วยวิธีเยี่ยงนั้น จึงให้มายาวินคลายมนต์ แต่ครั้นได้สติแล้ว นางมัทนาก็ปฏิเสธว่ามิมีจิตเสน่หาตอบ ด้วยมิว่าสุเทพจะเกี้ยวพาและรำพันรักอย่างไร สุเทพโกรธนักจึงสาปมัทนาให้ไปเกิดในโลกมนุษย์ มัทนาขอให้นางได้ไปเกิดเป็นดอกไม้ มีกลิ่นหอมเพื่อให้มีประโยชน์บ้าง สุเทพจึงสาปมัทนาให้ไปเกิดเป็นดอกกุหลาบ ที่งามทั้งกลิ่นทั้งรูป และมีแต่เฉพาะบนสวรรค์ แต่ยังไม่เคยมีบนโลกมนุษย์ โดยที่ในทุกๆหนึ่งเดือน นางมัทนาจะกลายร่างเป็นคนได้ชั่วหนึ่งวันหนึ่งคืน ในเฉพาะวันเพ็ญของแต่ละเดือนเท่านั้น และถ้านางมีความรักเมื่อใด นางก็จะมิต้องคืนรูปเป็นกุหลาบอีก แต่นางจะได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะความรักจนมิอาจทนได้ และเมื่อนั้นถ้านางอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ ตนจึงจะงดโทษทัณฑ์นี้ให้แก่นาง นางมัทนาไปจุติเป็นกุหลาบงามอยู่ในป่าหิมวัน บรรดาศิษย์ของฤาษีนามกาลทันศิลมาพบเข้า จึงนำความไปบอกพระอาจารย์ กาลทันศิลจึงให้ขุดไปปลูกในบริเวณอาสรมของตน ในขณะที่จะทำการขุดก็มีเสียงผู้หญิงร้อง กาลทันศิลเล็งญาณดูก็รู้ว่าเป็นเทพธิดามาจุติ จึงได้เอ่ยเชิญและสัญญาว่าจะคอยดูแลปกป้องสืบไป เมื่อนั้นการจึงสำเร็จด้วยดี วันเพ็ญในคืนหนึ่ง ท้าวชัยเสนกษัตริย์แห่งหัตตินาปุระ ได้เสด็จออกล่าสัตว์ในป่าหิมวัน และได้แวะมาพักที่อาสรมพระฤาษี ครั้นได้เห็นนางมัทนาในโฉมของนารีผู้งดงาม ก็ถึงกับตะลึง และตกหลุมรัก จนถึงกับรับสั่งให้มหาดเล็ก ปลูกพลับพลาพักแรมไว้ใกล้อาสรมนั้นทันที ท้าวชัยเสนรำพึงถึงความรักลึกซึ้งที่มีต่อนางมัทนา ครั้นเมื่อนางมัทนาออกมาที่ลานหน้าอาสรมก็มิเห็นผู้ใด ด้วยเพราะท้าวชัยเสนหลบไปแฝงอยู่หลังกอไม้ นางมัทนาได้พรรณนาถึงความรักที่เกิดขึ้นในใจอย่างท่วมท้น ท้าวชัยเสนได้สดับฟังทุกถ้อยคำ จึงเผยตัวออกมา ทั้งสองจึงกล่าวถึงความรู้สึกอันล้ำลึกในใจ ที่ตรงกันจนเข้าใจในรักที่มีต่อกัน จากค่ำคืนถึงยามรุ่งอรุณ ท้าวชัยเสนจึงทรงประกาศมั่นและคำสัญญารัก ณ ริมฝั่งลำธารใกล้อาสรมนั่น เมื่อมีความรักแล้วนางมัทนาก็ยังคงรูปเป็นนารีผู้งดงามมิต้องกลายรูปเป็นกุหลาบอีก ท้าวชัยเสนได้ทูลขอนางมัทนา พระฤาษีก็ยกให้โดยให้จัดพิธีบูชาทวยเทพและพิธีวิวาหมงคลในป่านั้นเสียก่อน ท้าวชัยเสนเสด็จกลับวังหลายเพลาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เสด็จไปยังพระตำหนักข้างใน ด้วยว่ายังทรงประทับอยู่ในอุทยาน พระนางจันทีมเหสีให้นางกำนันมาสืบดู จนรู้ว่าพระสวามีนำสาวชาวป่ามาด้วย จึงตามมาพบท้าวชัยเสนกำลังอยู่กับนางมัทนาพอดี เมื่อพระนางจันทีเจรจาค่อนข้างดูหมิ่นนางมัทนา ท้าวชัยเสนก็กลิ้ว และทรงดุด่าว่าเป็นพระมเหสีผู้ริษยา พระนางจันทีแค้นใจนัก ให้คนไปทูลฟ้องพระบิดาผู้เป็นเจ้าแห่งมคธนคร ให้ยกทัพมาทำศึกกับท้าวชัยเสน จากนั้นก็คบคิดกับนางค่อมอาราลี และวิทูลพราหมณ์หมอเสน่ห์ ทำอุบายกลั่นแกล้งมัทนา โดยส่งหนังสือไปทูลท้าวชัยเสนว่านางมัทนาป่วย ครั้นเมื่อท้าวชัยเสนรีบเสด็จกลับมาเยี่ยมนางมัทนา ก็กลับพบหมอพราหมณ์กำลังทำพิธีอยู่ใกล้ๆต้นกุหลาบ วิทูลกับนางเกษินี ข้าหลวงของนางจันทีจึงทูลใส่ความว่านางมัทนาให้ทำเสน่ห์ เพื่อให้ได้ร่วมชื่นชูสมสู่กับสุพาง ท้าวชัยเสนกลิ้วนัก รับสั่งให้สุพางประหารนางมัทนา แต่สุพางไม่ยอม ท้าวชัยเสนจึงสั่งประหารทั้งคู่ พระนางจันทีได้ช่องรีบเข้ามาทูลว่าตนจะอาสาออกไปห้ามศึกพระบิดา ซึ่งเข้าใจผิดว่านางกับท้าวชัยเสนนั้นบาดหมางกัน แต่ท้าวชัยเสนตรัสว่าทรงรู้ทันอุบายของนางที่คิดก่อศึกและจะห้ามศึกเอง พระองค์จะขอออกทำศึกอีกครา แล้วตัดหัวกษัตริย์มคธาพ่อตาเอามาให้นางผู้ขบฏต่อสามีตนเอง ขณะนั้นขณะตั้งค่ายรบอยู่ที่นอกเมือง วิทูลพราหมณ์เฒ่าได้มาขอเข้าเฝ้าท้าวชัยเสนเพื่อสารภาพความทั้งปวงว่า พระนางจันทีเป็นผู้วางแผนการร้าย ซึ่งในที่สุดแล้วตนสำนึกผิดและละอายต่อบาปที่เป็นเหตุให้คนบริสุทธิ์ต้องได้รับโทษประหาร ท้าวชัยเสนทราบความจริงแล้ว ทั้งแค้นจนดำริจะแทงตนเองให้ตาย แต่อำมาตย์นันทีวัฒนาเข้ามาห้ามไว้ทัน และสารภาพว่าในคืนเกิดเหตุนั้นตนละเมิดคำสั่งมิได้ประหารสุพางและนางมัทนา หากแต่ได้ปล่อยเข้าป่าไป ซึ่งนางมัซึ่งนางมัทนานั้นได้โสมทัตศิษย์เอกของฤาษีกาลทันสินนำพากลับสู่อาสรมเดิม แต่สุพางนั้นแฝงกลับเข้าไปร่วมกับกองทัพ แล้วออกสู้กับข้าศึกจนตัวตาย ท้าวชัยเสนจึงรับสั่งให้ประหารท้าวมคธะที่ถูกจับมาเป็นเชลยไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนพระนางจันทีมเหสี นั้นส่งให้เนรเทศออกนอกพระนคร ด้วยทรงเห็นว่าอันนารีผู้มีใจมุ่งร้ายต่อผู้เป็นสามี ก็คงต้องแพ้ภัยตัวเองมิอาจอยู่เป็นสุขได้นานแน่ ฝ่ายนางมัทนานั้นได้ทำพิธีบูชาเทพ และอ้อนวอนร้องให้สุเทพจอมเทพช่วยนางด้วย สุเทพนั้นก็ยินดีจะแก้คำสาปและรับนางเป็นมเหสี แต่นางมัทนาก็ยังคงปฏิเสธ และว่าอันนารีจะมีสองสามีได้อย่างไร สุเทศเห็นว่านางมัทนายังคงปฏิเสธความรักของตน จึงกลิ้วนักสาปส่งให้นางมัทนาเป็นดอกกุหลาบไปตลอดกาล มิอาจกลายร่างเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไป เมื่อท้าวชัยเสนตามมาถึงในป่า นางปริยัมวทาที่ตามมาปรนนิบัติดูแลนางมัทนาด้วย ก็ทูลเล่าความทั้งสิ้นให้ทรงทราบ ท้าวชัยเสนจึงร่ำไห้ด้วยความอาลัยรัก และขอให้ฤาษีช่วย โดยใช้มนตราและกล่าวเชิญนางมัทนาให้ยินยอมกลับเข้าไปยังเวียงวังของตนอีกครา เมื่อพระฤาษีทำพิธีแล้ว ท้าวชัยเสนก็รำพันถึงความหลงผิด และความรักที่มีต่อนางมัทนาให้ต้นกุหลาบได้รับรู้ จากนั้นจึงสามารถขุดต้นกุหลาบได้สำเร็จ ท้าวชัยเสนได้นำต้นกุหลาบขึ้นวอทองเพื่อนำกลับไปปลูกในอุทยาน และขอให้ฤาษีกาลทันศิลให้พรวิเศษว่า กุหลาบจะยังคงงดงามมิโรยรา ตราบจนกว่าตัวพระองค์เองจะสิ้นอายุขัย พระฤาษีก็อวยพรให้ดังใจ และประสิทธิประภาพร ให้กุหลาบนั้นดำรงอยู่คู่โลกนี้มิมีสูญพันธุ์ อีกทั้งยังเป็นไม้ดอกที่มีกลิ่นอันหอมหวาน สามารถช่วยดับทุกข์ในใจคน และดลบันดาลให้จิตใจเบิกบานเป็นสุขได้ ชายหญิงที่มีรักก็จักให้ดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแท้สืบต่อไป ฝันดีค่ะ